พี่น้องคะมื้อนี้ยายจีนสิหมกกี้ปูมนี่พี่น้อง ยายจีนกำลังตำหยวกกล้วยไปตัดกล้วยมา กำลังตำเคียง สิหมกใส่หยวกมัน ปกติก็หมกใส่ดอกมันล่ะ แต่ว่ามื้อนี้อยากอยากหมกใส่หยวก <coughs> ตำเคียงตะไคร้หอมใส่แล้ว ก็ตำหยวกให้มันแหลกๆพี่น้อง หมกกี้โปมเด้อมื้อนี้พุ่นน่ะโตใส่มันเรียบร้อยแล้ว โอ้ยลืมช้อนเอาทัพพี่ติโยก่อน ลืมช้อนทัพพีติโยก่อน ปูมลงไปตำ ซัวเลียใส่กันตัวพี่น้อง อันนี้เป็นหอม หอมโตนกับหอม ผักอีตูเฮานี่ล่ะ เคียงใส่ ใส่หลายแสบหลาย ผงชูรส เกลือ น้ำปลาร้าลืมอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ลืมน้ำปลาร้าอีกแล้ว ลืมน้ำปลาร้า ลืมน้ำปลาร้า ตำให้เข้ากันเลยพี่น้องคะ หมกกี้โปมเคยกินบ่พี่น้อง มากินด้วยกันเด้อ หมกเครื่องนึงเครื่องนึงไว้ถ้าทอดว่าซั่น ลูกว่า หัวเสียงปลาอีตะพ่วง เราได้ปลาคอใหญ่โดดตึมๆอยู่บัดนี้พี่น้องคะ บ่ทันได้สุกก็หอมแล้ว บัดนี้ก็สิเอาหมก หมกแล้วก็ไปนึ่งไฟ ว่าสิได้จักหมกพี่น้อง ซ้ำนี่ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็สิเอาตองมาหมกพี่น้องค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ตำใส่กัน หมกประมาณอันละหมก ได้พอสามสี่หมกบ่ ตองมาก่อน จะได้จักหมก ได้อยู่ดอกสี่หมก ได้สี่หมกพี่น้อง คือหมกใหญ่แต่ว่าเฮ็ดหาหมกซะเป็นหยังวะ เฮ็ดหาหมกก่อนนะ ส่งหมกใหญ่ๆอยู่วะ แบ่งทำห้าหมกก่อนนะ มันใหญ่เดี๋ยวกินไม่หมด ยกใหญ่หลายมันก็บ่ช่วย เดี๋ยว ไปตัวละ ว่าเสียงปลาคอตะว่อง โดดตึมๆอยู่พุ่นพี่น้อง กับแก่ห้องฝนสิตกเพิ่นว่า เรียบร้อยแล้วพี่น้องคะเอาไปนึ่งก่อนเด้อบัดนี้เด้อไปนึ่งก่อนเด้อ หมกจิโปมจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้หาหมก